สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ลุงก็จะมาเปิดถุงช็อปนะคะ เป็นถุงช็อป นี่ค่ะ อีฟแอนด์บอย นะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ ใบเสร็จเดี๋ยวลุงจะแนบไว้ท้ายคลิปวิดีโอนะคะ มาดูอย่างแรกกันเลย นี่ค่ะ เป็นน้ำหอมนะคะ น้ำหอม Cosmic Kylie Jenner ค่ะ ปริมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะคะ หรือว่า สามจุดสาม ออนซ์นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูข้างในนะคะ นี่ก็จะเป็นกลิ่นเขานะ ว่ากลิ่นจะเป็นแบบไหนบ้าง เราไปดูข้างในค่ะ นี่ค่ะ ขวดก็จะเป็นแบบนี้นะ ฝาแน่นนะ ไม่หลุดนะ ขวดก็จะเป็นแบบนี้ เทมาลองฉีดกันเลยว่ากลิ่นเป็นแบบไหนนะคะ หอมหวาน เย้ายวนมีเสน่ห์ค่ะ หอมลุ่มลึกค่ะ ออกแนวเซ็กซี่นิดๆนะคะ หอมหวาน เย้ายวนเซ็กซี่ค่ะ ขวดนี้นะคะ Cosmic Kylie Jenner ราคา สามพันหนึ่งร้อย บาท เป็น อี ดี พี นะคะ Eau de Parfum ซึ่งเขาก็แถมกระเป๋ามาให้ด้วยนะ นี่ค่ะ กระเป๋านี้เป็นกระเป๋าขนาดใหญ่เลยนะ เป็น tote bag นี่ค่ะ Cosmic Kylie Jenner ใหญ่นะคะ อย่างที่สองก็จะเป็น นี่ค่ะ น้ำหอม Calvin Klein นะคะ ซี เค ราคา หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาท อันนี้ใช้ฉีดผมได้นะ แต่ของ อี ดี พี เมื่อสักครู่นี้ไม่ควรนำมาฉีดผมนะคะ เพราะจะมีแอลกอฮอล์ทำลายเส้นผมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ขวดใหญ่นะ สองร้อยสามสิบห้า สองร้อยสามสิบหกมิลลิลิตรค่ะ Calvin Klein เป็นกลิ่น Silky Coconut Silky Coconut สองร้อยสามสิบหกมิลลิลิตร เจ็ดจุดเก้า ออนซ์ มาดมกันเลยค่ะ หอมหอมละมุน กลิ่นไม่ฉุนนะคะ หวานหวาน soft ๆค่ะ หอมนุ่มๆค่ะ สำหรับตัวนี้นะ Calvin Klein Silky Coconut ค่ะ ต่อไปจะเป็น อันนี้ค่ะ เป็น cushion นะ ที่ลุงเลือกมาจะเป็นเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ ศูนย์สอง Light Beige นะ ขนาด หนึ่งจุดสาม กรัมค่ะ มาแกะให้ดูนะ นี่ค่ะด้านใน ด้านใน เดี๋ยวมาดูสีด้านในกันนะคะ นี่ค่ะสีนี้ อันนี้ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทนะ ต่อไปจะเป็นรายการสุดท้ายในถุงแล้วนะ สำหรับการเปิดถุงช็อปวันนี้นะ นี่ค่ะ อันเล็กๆ อันนี้ราคา แปดสิบเก้า บาทนะ ก็คือ palette ตานั่นเอง เป็นของ โอ ดี บี โอ นะ โอ ดี บี โอ แกะให้ดูนะคะ เขาก็มีหลายเฉดสีให้เลือกนะ ซึ่งลุงเลือกมาเป็นเฉดนี้นะ เบอร์ศูนย์สองใช่ไหม เออเบอร์ศูนย์ห้าค่ะ ศูนย์ห้า แกะให้ดูนะคะ ให้ดูใกล้ๆเลย เป็นสีนี้นะ อันนี้มี glitter แล้วก็นี่สีอ่อน นี่สีปานกลาง อันนี้สีเข้มค่ะ สำหรับทาตานะ เป็นเบอร์ศูนย์ห้า ตลับนี้ หนึ่งจุดแปด กรัมค่ะ ราคา แปดสิบเก้า บาทนะ โอเค ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ